สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ฮัลโหล ฮัลโหล test หนึ่งสองสามนะ สวัสดีนะครับนายยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน หรรษามหาสนุกประจำในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้น ห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด ปีขาน ในวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆ นะครับ ไม่ว่าคุณจะออกรถ ขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆ เพราะว่าเป็นวันโลกาวินาศ นะ แล้วก็ให้ฤกษ์ไม่ได้ด้วยนะครับ ในดวงชะตา นะ เออ เพราะฉะนั้นก็ใกล้ วันที่จะเป็นมหาเศรษฐีแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ฝันรีบๆฝันนะ เออ เพราะฉะนั้นฝันเนี่ยให้คุณพยายาม จำความฝันไว้ดีนะครับ แล้วก็ก่อนตื่นเนี่ยทบทวนก่อนว่าฝันอะไร ไม่อยู่ดีลุกมาลืมอย่างเงี้ย บางคนฝันแม่นมาก แต่จำไม่ได้ นี่ไงมุนบุญมีแต่กรรมบัง นะ เพราะฉะนั้นก็พยายามทำบุญปฏิบัติธรรมเข้าไว้จะดีในดวงชะตา สามารถผ่อนหนักให้เป็นเบาได้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตากับอาจารย์โดยละเอียดนี่ก็ติดต่อมาได้ นะครับ หรือเสริมดวงชะตาด้านโชคลาภ นะ แล้วก็ถ้าดวงด้านสุขภาพก็น้ำสปอร์เห็ดหรือจือแดงสกัดตาหลินจริน นะครับ เออ ก็ติดต่อตามข้อมูลที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของความฝันกันก่อน สำหรับผู้ที่ฝันในขึ้นห้าค่ำเนี่ยความฝันก็ถือว่าเชื่อไม่ได้ก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมายในวันนี้นะครับฮะ ต่อมามาพูดถึงนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันพฤหัสบดีวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสวัสดีมากนะก็ใส่ชุดใหม่ได้ นะก็ถือว่าดีนะครับ สระหัวใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษา ตัดผมใหม่ในวันพฤหัสบดีเทวดารักษา นะเพราะฉะนั้นใครดวงไม่ดีมีเคราะห์มีกรรมโอ้ยดวงตกสระผมตัดผมในวันนี้เลยชีวิตคุณจะเปลี่ยนดีขึ้น นะ <coughs> เออหรือถ้าใครไปติดสินบาทค่าสินบน นะคือไปบนบานศาลกล่าวอะไรวะเนี่ยอาจารย์ได้ทำคลิปไปแล้วให้คุณไปฟังได้เลยสำหรับคนที่จำไม่ได้นะถ้าคนจำได้ไม่มีปัญหาหรอกนะสำหรับคนที่ทำคลิปขึ้นมาเนี่ยให้สำหรับคนที่จำไม่ได้ นะครับหลายคนมีอยู่นะติดขัดโน่นนี่นั่นนะคือทางที่ดีเนี่ยนะครับอย่าบนดีกว่าให้ขอ ขอดีที่สุด ถ้าได้เมื่อไหร่แล้วเนี่ยคุณก็ค่อยๆไปทำทีหลังได้อันนี้มันจะไม่มีปัญหาอะไรเลยขอจะดีกว่าบน นะ โอเคอันนี้ มาพูดถึงตัดเล็บวันพฤหัสบดีมีทุกข์ทาน้ำมันในวันพฤหัสบดีก็จะมีโชคลาภนะครับ โอเคนะเฮ้ยฝนจะตกไหมเนี่ยนี่ดึกนะเนี่ยแหม เราก็อุตส่าห์บอกจะพยายามไม่นอนดึกนะแต่ก็มี บางคนบอกโอ้ย ร้อนร้อนมากเดือด <laughs> เดือดร้อนมากเออโน่นนี่นั่นแบบเราก็ เอาแบบเอาขอพอดีพอดีนะอาจารย์แก่แล้วนะเออใจเย็นๆนะ นะเพราะฉะนั้นอันนี้ให้คุณมา ตั้ <coughs> งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะครับ สาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้ประสบผลความสำเร็จคิดสิ่งใดก็สมหวังในวันนี้เลยสาธุรวย เออ ได้ ซี เอ็ม ซี <coughs> ใบที่แปดสิบสี่ นะโชคชะตาท่านในช่วงนี้ นะครับอาจจะไม่ค่อยมีสิ่งดีนักนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับปัญหาต่างๆก็จะผ่านไปสิ่งที่ดีๆกำลังจะมาถึง นะเพราะฉะนั้นคุณต้องมีสติเข้าไว้นะครับทำอะไรด้วยความรอบคอบ สิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้จะสำเร็จสมหวังดั่งใจท่านแต่ไม่ควรใจร้อนวู่วามนะครับ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของความรักความรักของท่านในช่วงนี้จะค่อยๆบ่มเพาะ นะครับความรักของคุณก็จะสุกงอมไปตามกาลเวลา เออไม่ควรรีบ นะคือตามดวงเนี่ยคือถ้าความรักใดก็แล้วแต่ ถ้ารักกันเร็ว มันก็จะจบกันเร็ว นะครับเออแต่ถ้าความรักใดช้ายาวนานค่อยเป็นค่อยไปไม่รีบร้อน น่าจะกี่สิบปียี่สิบปีเออเงี้ยมันจะได้อยู่กันด้วยยาวนาน นะครับแต่ว่าจะเร็วหรือช้าเนี่ยนะมันก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนใช่ไหม เออเพราะฉะนั้นคุณจงเลือกถูกอ่าจงเลือกเข้าใจดีกว่า นะเข้าใจดีกว่าดีกว่าถูกใจเพราะหลายคนที่เลิกลาหย่าร้างกันเนี่ยถูกใจทั้งนั้นเลย บางคนถูกทบทุบตีถูกกระทืบถูกชกเป็นไงถูกใจไหม <laughs> เอาไปหนึ่งหมัด เอาไปหนึ่งแข้ง <laughs> แหมเรียบร้อยเลยทีนี้ นะต่อมามาพูดถึงในเรื่องของธุรกิจการค้าขายของท่านในช่วงนี้ก็ถือว่า อ่า อย่าใจร้อนนะครับค่อยเป็นค่อยไปดีที่สุดนะแต่คุณก็จะได้ผลกำไรที่ดีด้วย การสมัครงานต้องรอไปสักระยะหนึ่ง นะมาพูดถึงในเรื่องของคะแนนสอบของคุณก็จะดีขึ้น นะครับในดวงชะตาเนี่ย อันนี้มาพูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ นะครับอาจจะต้องใช้เวลาในการรักษานะครับแต่ก็สามารถรักษาให้หายได้เป็นปกติถ้าคุณไม่ปกตินะโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับกระเพาะ ลำไส้แล้วก็ ปวดระบบประสาท นะคุณเห็นไหมข่าวสารบ้านเมืองตีรันฟันแทง ยาบ้านะ คนที่เป็นโรคประสาทเยอะแยะ ยาบ้ายาเสพติดยาเสพติดเนี่ยก็รู้ว่ามันไม่ดีแล้วจะไปกินทำไมมันไม่ดีเออมันก็แปลกนะ มันไม่ดีไม่ดีก็พูดกันโคมๆก็ยังมีคนกินอยู่ได้ แหมจริงๆเลย นะแล้วถ้าคนที่เป็นโรคประสาทเนี่ย นะโรคจิตเนี่ยอยู่ในบ้านในครอบครัวเนี่ยนะคือคุณต้อง ระวังตลอดนะ เอออย่าปล่อยไม่ได้ คิดว่าจะไม่มีอะไรอยู่ดีเดินเดินถือมีดมาเนี่ย <laughs> เอาแล้ว <laughs> เดินถือมีดเอาแล้ว <laughs> แทงให้ก่อนดีอะไรเงี้ยนะ ต้องระวังตัวด้วยนะ อันนี้ ออกมานะจะมาถึงปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันเลย นะครับน้ำจะดึกมากจนเกินไปนะเออหมอเขาบอกไม่นอนดึกนะ แหมสี่ทุ่มเขาบอกสี่ทุ่มไม่ใช่ตีสามตีสี่นะเออจำเวลาผิด อันนี้ก็มาพูดถึงสีก่อนสีที่ควรเว้นให้เว้นม่วงม่วงไม่ดี นะเช้าสีม่วงวันนี้ก็ เงียบๆไว้ก่อน นะสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีส้มสีเขียวสีฟ้าสีแดงสีขาวเป็นต้น นะสีที่ดีสุดในวันนี้เลยก็คือสี แดงแรงฤทธิ์สีบานเย็น นะครับล้อสีรองคือเหลืองได้ นะขาวก็ได้ อัญมณีก็คือทองคำ นะครับเพชรทับทิมได้ทิศที่ดีก็มีทิศตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทิศใต้ <coughs> เป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะเพราะฉะนั้นมาพูดถึงตามวันเกิดก่อน คนไม่ดีคนวันเสาร์เคราะห์กรรมไม่ดีราศีมังกรไม่ดีในวันนี้นะ ต้องระมัดระวังไว้ด้วย นะครับคือตามดวงชะตาของของคนเนี่ย คือถ้าดวงคุณ ปีนั้นวันใดเสีย วันนั้นต้องระวังเอาง่ายๆของคุณเนี่ยแต่ละคนไม่ดีบางคนอาทิตย์เสียจันทร์เสียอังคารไม่ดี อะไรเงี้ยต้องหลีกเลี่ยง <coughs> นะแล้วถ้าวันใด <coughs> เดี๋ยวคุณรอติดตามคลิป รายเดือนได้รายเดือนได้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะบอกวัน จะบอกเฉพาะวันที่ไม่ควรเดินทาง วันที่ไม่ดีแล้วกัน จะเกิดอันตรายเกิดข้อกรรมควรเลี่ยงในช่วงวันนั้นแล้วกัน นะส่วนวันที่ไม่ได้บอกไปได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะ <coughs> อันนี้ ถึงไหนเนี่ย อ๋อเหม่งจ๋ายโอ้ยถึงเหม่งจ๋ายต้องมีความสุขนะเออเหม่งจ๋ายแปลว่าอะไรลูกคนโต เออแหมลูกคนโตนะ <laughs> เดี๋ยวเหม่งจงเหม่งจ๋าย อันนี้ <coughs> คนดีสุดคนเกิดวันอาทิตย์ คุณจะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จ นะครับนู่นนี่นั่นนะคนเกิดวันจันทร์ก็มีเงินมีทองเข้ามาดี คนเกิดวันอังคารอาจจะเหนื่อยนะครับก็ทำให้ดีที่สุดแล้วกันต้องใช้ความอดทนความเพียรความพยายามนะ ต่อมาคนเกิดวันพุธ พุธ กลางวันคุณจะต้องการช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยจะมีสังคมซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นู่นนี่นั่นนะการเรียนการศึกษาดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนถือว่าให้คุณระวังในเรื่องของปัญหาด้านสุขภาพ โรคพยาธิต่างๆเกี่ยวข้องกับโรคลมทุกชนิดรวมถึงโรคเวรโรคกรรมด้วยต้องระวัง ต่อมาคนเกิดวันศุกร์คุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดี มีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณนะในดวงชะตา เพราะฉะนั้นดวงดาวในวันนี้ <coughs> อาจารย์ก็ดูให้คุณเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับอย่างละเอียด ถ้าคุณจะเอาละเอียดมากกว่านี้เนี่ยนะ <laughs> เดี๋ยวคุณไม่ต้องมาดูดวงแล้วมั้ง ใช่ไหมเออคือพูดไปซะพูดที่คุณรู้หมดเออแบบ ยังไงอ่ะ <laughs> ไม่ต้องหากินแล้วทีนี้เออเพราะฉะนั้นเอาส่วนหนึ่งที่จะบอกให้กับคุณ นะครับงั้นตามดวงของคุณเนี่ยนะก็วันนี้พูดถึง ดาวศุกร์ เดี๋ยวบอกเอ๊ะดาวศุกร์ไหนทำไมเหรอ <laughs> บางคนบอกไม่เห็นมีเขียนเลยเออนี่ก็ต้องคำนวณนะในดวงชะตาดาวศุกร์ติดพิษนาค หมายถึงภัยทางน้ำต้องระวัง นะครับการมีแผลเรื้อรังรักษายาก นะหรือการ ล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยต้องระวัง คือนี่มันเป็นสถิตินะ <coughs> ในตำราไม่มีเขียนนะ เพราะฉะนั้นเวลาทายอะไรก็แล้วแต่ต้องระวังนิดนึงอาจจะพูดพูดเลี่ยงๆ เคยมีใครมาแตะอ่างคุณไหมอะไรอย่างเงี้ยลวนลามเอออ้อมหน่อยอย่าไปพูดว่าถูกข่มขืนนะ <laughs> มันต้องเลี่ยงนิดนึงนะบางอย่างก็ห้าม เออ เพราะ <coughs> ฉะนั้นดาวศุกร์เนี่ย <coughs> ติดพิษหน้าตั้งแต่สามทุ่ม ต้องระวังนิดหนึ่ง นะในดวงชะตาเนี่ยก็ธุรกิจก็ต้องดูนิดนึงนะ <coughs> อากาศเปลี่ยนฝนตกไหมโอ้ยอะไรไอคอแขกคอแขก ต่อมาจันย้ายจันย้ายช่วงยี่สิบสามนาฬิกา ยี่สิบนาทีเป็นจันโล นะครับนิจจันมีลบนะนิจจันนะมีโรคลิบทรัพย์ชนะมีเมียร้ายกาลีอาปีชั่ว <coughs> ต้องระวังไว้ด้วย นะในเรื่องของสุขภาพ <coughs> โอเคนะอันนี้เดี๋ยวจะมาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษนะ ราศีเมษการงานของคุณในวันนี้ไม่ค่อยดีต้องระวังปัญหาเก่าๆนะครับการงานไม่ดีแต่แต่ดาวประจำตัวก็เหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการหาเงินหาทอง นะครับก็ต้องอดทนนะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินจะมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่ นะครับถ้าใครทำราชการก็ต้องระวังในเรื่องของการตรวจสอบร้องเรียนด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> นะพฤษภเออเฮ้ยจำได้ไหมที่อาจารย์เคยพูดถึงในในห้างอ่ะในห้าง เออในห้างที่ ไปติดคุกอยู่มาเลเซียน่ะเอออยู่หลายวันนะเป็นเกือบเป็นอาทิตย์นะ <laughs> รู้ป่ะไม่ใช่กัญชานะแค่น้ำกระท่อม เออกระท่อมเข้าไป นะก็บอกเออเราก็นึก มันตัดสินกันยานี่ใช่ไหมรอดไม่รอดนะเออก็เลยแบบว่ารอก็ลองทักไลน์ไปนะเป็นไงมั่งอยากรู้เหมือนกัน นะ <laughs> เอ๊วันหนึ่งก็หายแล้ว ไม่ตอบไม่ติดต่อกลับมานะวันกว่าเกือบสองวันแล้วก็ยังคิดว่าเอ๊ะ ถ้าตามถ้าตามเวลาถ้าคนหายเกินเท่าไหร่นะ สี่สิบแปดชั่วโมงใช่ไหมสองวันใช่ไหมแสดงว่าเป็นคนหาย <laughs> เออไม่ไม่สงสัยโดนหรือเปล่าติดคุกไหมเอออยู่ดีปิ้งมีลายเด้งขึ้นมาอ๋อ โหได้ยังรอดอยู่เว้ย เออแล้วก็ถามถ่ายไปไงมั่งก็บอกอ๋อเลื่อนเลื่อนเลื่อนตัดสินไปอีกเดือนสองเดือนประมาณเนี้ย ก็บอกอ๋อโอเคโอเคเออมีปัญหาหรอก <laughs> ผมไปลุ้นอีกทีนึงนะเออจะรอดไม่รอดแหมในห้างในห้างนะ เนี่ยน้ำกระท่อมเองนะงั้นถ้าคุณจะเอา พวก กัญชงกัญชาไปต่างประเทศต้องระวังเลยนะ ไม่งั้นเนี่ยคุณเดี๋ยวติดคุกหลายปีนะต่างประเทศนะ <coughs> ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภพฤษภเนี่ยดวงคุณนะครับดาวอังคารมันเนี่ยอาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทนให้มาก นะครับคู่ครองก็ดูแลช่วยเหลือดีนะส่วนในด้านของการเงินการทองของคุณเนี่ย นะครับก็ถือว่าคุณจะมีรายจ่ายเข้ามานู่นนี่นั่นนะครับภายในครอบครัวต่างๆนะส่วนในเรื่องของความรักของคุณ ก็บอกไปแล้วดูดีเอ๊ะกลิ่นอะไรวะเนี่ย อืมมันมีอะไรไหม้ปะวะ <laughs> เดี๋ยวมีอะไรไหม้ไหมเนี่ยกลิ่นเหมือนเหมือนไหม้ไหมเออนั้นการงานของคุณไม่ต้องรีบร้อนค่อยเป็นค่อยไปนะครับโชคลาภก็มีเข้ามาอยู่นะ ต่อมา ชาวราศีเมถุนชาวราศีเมถุนถือว่าชะตาชีวิตของคุณเนี่ย นะครับการงานวันนี้ดีประสบความสำเร็จความรักก็มีความสุข นะการเงินของคุณเนี่ยก็มีเกณฑ์การรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับก็ต้องระวังไว้ด้วยเรื่องเงินเรื่องทองนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎกรกฎเนี่ยดาวประจำตัวคุณเนี่ยไปอยู่ในภพปุตตะนะครับวันนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของอ่าสุขภาพร่างกายนิดนึงทำอะไรก็โดยความไม่ประมาท นะครับการงานอาจจะต้องเหนื่อยๆนะครับต้องขยันแต่การเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะในวันนี้ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ชาวราศีสิงห์ชะตาชีวิตของคุณเนี่ยในด้านของการเงินวันนี้ มันมีเงินมีทองเข้ามานะครับได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนส่วนการงานก็ถือว่าได้เงินจากงานนะในดวงชะตาของคุณนะครับได้เงินจากงานก็ดีนะ แล้วก็ในด้านของความรักในวันนี้นะครับก็คู่ครองช่วยเหลือสนับสนุนดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> กันชาวราศีกันในดวงคุณเนี่ยนะครับในด้านของการเงินเนี่ย นะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเรื่องเงินเรื่องทอง นะทำธุรกรรมก็จะผ่าน นะครับได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนการงานไม่ต้องรีบร้อนค่อยเป็นค่อยไป ความรักก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ราศีตุลถือว่าดวงคุณก็ได้เงินจากงาน นะครับจะมีรายได้นู่นนี่นั่นเข้ามาดี ในดวงชะตา แล้วก็ช่วงนี้พยายามเก็บเนื้อเก็บตัวเข้าไว้ดูแลในเรื่องของสุขภาพนิดนึง นะ กลิ่นอะไรไม่รู้ว่าครับต้องไปหากินนะนะอะไรมันไหม้มันนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกดวงชะตาคุณในด้านของ การงานนะครับดาวอาทิตย์อยู่ราภะการงานประสบผลความสำเร็จดีมาก ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับการเงินก็ถือว่ามีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบริวาร นะแต่คุณก็จะได้รับกลับเข้ามาด้วยเช่นกัน นะครับในดวงชะตาของคุณแต่ให้ระวังในเรื่องการเดินทางเรื่องเพื่อนนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู <coughs> ราศีธนูการเงินจ่ายแหลเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ นะครับแต่การงานคุณก็เริ่มดีขึ้นนะชาวราศีธนูเนี่ยเริ่มลืมตาอ้าปากได้แล้ว ตั้งแต่ยี่สิบห้าแน่นอนเลยหลายคนมี feedback กลับมากู้แบงค์ผ่านยังมีเลย นะได้หลายล้านก็ถือว่าดีไปแต่ก็เป็นหนี้นะ เออต่อมา ชาวลัคนาราศีมังกร <coughs> มังกรดวงคุณเนี่ยดาวประจำตัวไม่ค่อยดีต้องระวังปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับในด้านของ อ่าการงานของคุณในวันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสที่ดีได้เลื่อนขั้นและตำแหน่ง นะครับโชคลาภก็จะมีเข้ามาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะในเรื่องของเอกสารสัญญาก็ต้องดูให้ดีนะครับ การเงินได้เงินจากทางไกลนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ราศีกุมถามเรื่องเงินก็ถือว่าได้เงินไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ให้ระวังในเรื่องของคู่สัญญา นะครับแต่คุณก็จะมีกินมีใช้ไม่ได้ลำบากอะไรมากมาย นะเออ ต่อมา ชาวลัคนาราศีมีน <coughs> เจ้าราศีมีนถือว่าชะตาชีวิตของคุณในวันนี้ นะครับดาวพฤหัสบดีในวันนี้ก็ถือว่าการงานประสบความสำเร็จมีโชคลาภที่ดี นะครับโชคลาภก็จะเข้ามาอย่างไม่คาดฝัน ให้ระวังในเรื่องของคำพูดเอกสาร <coughs> นะความรักก็ไม่ค่อยลงรอยกันนัก นะครับในดวงชะตาของคุณ นะโอเคครบสิบสองราศีแล้วเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติมนะว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ <coughs> ชึบใบที่หนึ่งนะครับ ชึบ ใบที่สอง ชึบใบที่สาม โอเคราศีวีเริ่มเจ๊งโง่ซาสีโง่ชิบผลก็จับนะ คนเลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ครับ ราชาถือดาบ นะครับถือว่าคุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจกล้าได้กล้าเสีย นะครับคุณอาจจะมีเกณฑ์การเจรจาปัญหาในเรื่องของการงานก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วย นะส่วนด้านการเงินเนี่ยจะมีรายได้พิเศษเข้ามา นู่นนี่นั่น นะครับเออส่วนในเรื่องของความรักของคุณอาจจะมีปัญหา เรื่องราวในอดีตนะครับเพราะฉะนั้นทางแก้คือให้คุณโยนทิ้งไป นะดีที่สุดในเรื่องของความรัก ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สองคุณได้ ห้าไม้เท้า นะครับเออเพราะฉะนั้นดวงคุณให้ระวังในเรื่องของความขัดแย้ง ในที่ทำงาน นะส่วนในด้านของการเงินเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งรายรับรายจ่ายก็ต้องวางแผนในเรื่องของการเงินได้ดี นะส่วนความรักก็ต้องระวังปากเสียงด้วยนะครับ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สองสามคุณได้ครับ The Magician นะถือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยจะประสบผลความสำเร็จในเรื่องของการทำงานดีนะครับการเงินก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับส่วนในเรื่องของความรักอาจจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณ ในเรื่องของความรักด้วยนะ โอเคครบสิบสองราศีแล้วถ้าท่านใดสนใจให้ดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ